แล้วอย่าง กรณีที่คนดีๆแต่อายุสั้นเป็นเพราะกรรมเดิมเหรอคะ
ใช่ถูก คนดีๆอายุสั้นชาติที่แล้วไม่ดีทำไม่ดี พอทำไม่ดีพอสำนึกได้พออายุมากก็ทำดี พอทำดีก็เกิดมาดี เสวยกรรมดีก่อน กรรมไม่ดี กรรมดีหมดกรรมไม่ดีตัดรอนไป นั่นนะ คำว่ากรรมตัดรอนเนี่ย มันตัดทั้งดีและไม่ดีนะ สมมติหลวงตาเนี่ยไม่ได้ทำความดีนะชาติเนี้ย ดีมั่งไม่ดีมั่งว่าเถอะ กรรมที่ทำในอดีตเนี่ย ดีมันหมดหลวงตาก็เสวยไม่ดี อาจจะเป็น ถ้าปาณาติบาตเยอะอาจจะ เอามาพึกเอามาพาดอะไรพวกนี้อาจจะเจ็บ โน่นโน่นนี่นี่อะไรเนี่ย เพราะไม่ได้ทำ ตั้งแต่เด็กไม่ได้ทำความดีมามาก แต่ถ้าคนที่จะทำความดีมากเนี่ยอย่างเกิดมาปั๊บ ไม่ทำเรื่องโลก มาเป็นนักบวชเป็นอะไรเลยเนี่ย พวกนี้จะต่อเลย ส่วนใหญ่ ถึงแม้กรรมไม่ดีก็ทำมา แต่ตอนปลายชีวิตก็ ทำดี พอเกิดมาอีกทีก็มาทำดีต่อเลยตลอดชีวิต มันก็ทำให้อายุยืนได้ พอประมาณแล้วแต่ กรรมตัดรอนมาเมื่อไหร่ก็ไปเมื่อนั้นเหมือนกันนะ ปัจจุบันมันเป็นอนาคตนะ
เหมือนบางคนคนไม่ดีอายุยืนก็เป็นเพราะว่าอดีตทำมาดี
ถูกต้อง
มันก็เลยเสวยมาดี
บางคนโอ้ยทำไม่ดี ชาตินี้ทำไม่ดีเลยแต่ทำไมอายุมึงยืนวะ คนไม่รู้นะ ไม่รู้ว่าในอดีตเขาทำดีขนาดไหน ใช่ไหม มาในชาติปัจจุบันไม่ดีเพราะสภาพสังคมทำให้ไม่ดีหรือการเรียน สังคมที่เรียนนะปิดบัง ในสิ่งที่ตัวเองทำดีในอดีตปิดสนิท มันก็เลยไม่รู้เห็นผิดไป
ในเมื่อสภาพแวดล้อมเนี่ยค่ะมันเปลี่ยนคนให้ดีหรือไม่ดีได้เนี่ย
ใช่
อย่างศาสตร์หลวงปู่มีวิธีสร้างสภาพแวดล้อมดีๆให้กับเราในปัจจุบันกับอนาคต
ก็เดินตามพระโพธิสัตว์ คือเดินตามหลวงปู่ เพราะท่านมีมากกว่าเรา เวลาท่านมาเนี่ยท่านสามารถจะอธิษฐานดึงเรามาได้ เพราะความผูกพันกับท่านเนี่ย ถึงจะหลงไปมากเนี่ยท่านก็สามารถจะดึงมาได้เพราะผูกพันกัน พอเห็นรูปท่านก็ เริ่มเข้ามา เริ่มมาสวด คือมีโอกาสได้ทำดีมากกว่าทำไม่ดี